สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องออมตังจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับสหกรณ์และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดกันนะคะ ว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจและอยากนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกัน ไม่รอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือที่ตั้งของสหกรณ์นะคะ โดยของสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจะแบ่งออกเป็นสองที่นะคะ คือครัวสหกรณ์และศูนย์การเรียนรู้ค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าสหกรณ์ที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง สหกรณ์ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครบ สามสิบห้า ปี สมาชิกสหกรณ์ควนเนียงมีทั้งหมด สี่ ตำบล มีตำบลรัตภูมิ ตำบลควนโส ตำบลห้วยลึก และตำบลบางเหลียงค่ะ ตอนเริ่มแรกก่อตั้งสหกรณ์มีสมาชิกเริ่มต้นแค่ สองร้อย ครอบครัว มีทุนดำเนินงานแค่ สองหมื่น กว่าบาท แต่ปัจจุบันมีสมาชิกร่วมกันทั้งหมด สองพันห้าร้อย กว่าครอบครัว และทุนดำเนินงานมากถึง ห้าร้อย กว่าล้านค่ะ สถานที่ก่อตั้งเริ่มแรกเช่าสถานที่อยู่ในตลาดควนเนียง และได้ขยับขยายพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่เกิดวิกฤตทำให้ขาดทุนติดต่อกันถึง เจ็ด ปีนะคะ และกลับมาฟื้นฟูในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ กิจการในสหกรณ์มีการออมเงิน การกู้เงิน การค้าขาย และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพค่ะ เงินฝากมีในรูปแบบออมทรัพย์ ออมทรัพย์พิเศษ ดอกเบี้ย สองจุดห้า มีการให้สินเชื่อในการกู้ยืมเงิน ดอกเบี้ยตามระดับสมาชิก มีการขายของตามความต้องการของสมาชิกในราคาที่ถูกของอุปโภคบริโภค กิจกรรมส่งเสริมอาชีพนะคะ มีโครงการเลี้ยงไก่ โครงการเพาะเห็ด โครงการปลูกแตงโม และปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
และปัจจุบันกำลังก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรและการเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังส่งเสริมอาชีพให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย
และนี่คือผักสวนครัวที่ทางสหกรณ์ควนเนียงได้ทำการเพาะปลูกร่วมกับสมาชิกในสหกรณ์ค่ะ มีผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี ผักบุ้ง และผักไฮโดรโปนิก หรือที่เรียกกันว่าผักปลอดสารพิษ มีการนำไปขายในชุมชนเพื่อก่อรายได้ และสมาชิกในชุมชนยังได้ทานผักปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดิการของสหกรณ์นะคะ มีปันผลและทุนสวัสดิการให้แก่สมาชิกตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายค่ะ กรณีเกิดนะคะ จะให้เงินขวัญถุง ห้าร้อย บาท กรณีเจ็บป่วย ครอบครัวละไม่เกิน สามพัน บาทต่อปี กรณีเสียชีวิตให้เงินแก่ทุกสาเหตุการตายนะคะ แต่ต้องเป็นสมาชิก ไม่น้อยกว่า หก เดือนค่ะ เริ่มให้เงินตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับอายุการเป็นสมาชิก กรณีประสบอุทกภัยบ้านเสียหาย ช่วยเหลือไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ และกรณีผู้สูงอายุให้เงินเดือนเดือนละ สองร้อย บาทค่ะ และจุดเด่นของสหกรณ์ที่นี่นะคะ ก็คือครัวสหกรณ์ค่ะ ไม่คุ้นกันเลยใช่ไหมคะ เพราะความคิดของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการออมเงินหรือการเกษตรค่ะ แต่ที่นี่จะพิเศษออกไปนะคะ ก็คือมีครัวสหกรณ์ค่ะ ครัวสหกรณ์นะคะ ขายอาหารราคาถูก โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเองค่ะ แล้วก็ยังมีรสชาติที่ดีอีกด้วย วัตถุประสงค์ของครัวสหกรณ์นะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อเป็นสวัสดิการและลดปัญหาค่าครองชีพให้กับสมาชิกสหกรณ์ เจ้าหน้าที่สหกรณ์และประชาชนในชุมชนทั่วไปค่ะ สอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร องค์กร หน่วยงานต่างๆ สู่ผู้บริโภคโดยตรง เป็นทั้งตลาดผู้ผลิตและตลาดผู้บริโภคค่ะ สาม เพื่อเชื่อมโยงสหกรณ์ ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ ให้ดำเนินกิจกรรม ข้าวแกงสหกรณ์ ตลาดนัดชุมชน ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การสร้างเครือข่ายทางการตลาดร่วมกัน เพื่อสร้างความรักสามัคคี และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมค่ะ สี่ เพื่อจัดตั้งครัวสหกรณ์เพื่อขายข้าวแกงสหกรณ์ราคาถูก ตลาดนัดทุกวันพุธ ขายสินค้าราคาถูกทุกเดือน และจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สหกรณ์ ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สหกรณ์ ศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานอำเภอควนเนียง ศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชนอำเภอควนเนียง ห้า เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ลดค่าครองชีพ ในภาระเศรษฐกิจตกต่ำ สินค้าเกษตรราคาถูก สินค้าอุปโภคบริโภคราคาสูงค่ะ และเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันเลยค่ะ ผลตอบรับปัจจุบันของสหกรณ์ควนเนียงนะคะ แม้ว่าสหกรณ์จะพบปัญหาขาดทุนยาวนานติดต่อกันถึง เจ็ด ปีนะคะ แต่ก็สามารถกู้วิกฤตกลับมาได้ ในปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า สองพันห้าร้อย ครอบครัว และทุนดำเนินงานไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ล้านบาท มีคนในอำเภอให้ความสนใจมากขึ้น จึงมีการจัดการซื้อหุ้นปีหนึ่งไม่เกิน สองแสน บาท ผลตอบรับดีในเรื่องสวัสดิการ เพราะครอบคลุมทั้งการเกิดแก่เจ็บตาย สหกรณ์ได้รับรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลการเข้าร่วมกิจกรรม และแบ่งปันกิจกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ เศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศ สหกรณ์ดีเด่นประจำจังหวัดสงขลา ต้นแบบนักสหกรณ์ดีเด่นต่างๆค่ะ
สุดท้ายนี้น้องออมตังก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสหกรณ์การเกษตรควนเนียงไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้น้องออมตังขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ